สวัสดีสมาชิกครับ มีรถครอบครัวรถอเนกประสงค์น่าใช้มาฝากหนึ่งคัน สวยๆเลยนะครับสำหรับคันนี้กับ Chevrolet Trailblazer กว้างใหญ่ น่าใช้มากๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับ เครื่อง สองจุดแปด ออโต้ดีเซลขับ สอง สภาพโดยรวมคือสวยแจ่มเลยครับ ใครพร้อมมาดูแล้วทดลองขับนะครับ เราไม่ได้แถมทะเบียนนี้ให้นะครับ มีทะเบียนใหม่ใส่ให้ครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ผ่อน ห้าพัน ต้นๆนะครับ ผ่อน ห้า ปี คันนี้เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ ล้อแม็กใส่มาให้ใหม่ ยางปี สองพันยี่สิบห้า ใครไม่ชอบแม็กนี้เรามีแม็กเดิมใส่ให้นะครับ รถสวยมากๆนะครับสำหรับคันนี้เป็นเชฟโรเลตนะครับ ก็จะต้องเตรียมเงินดาวน์ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ผ่อนประมาณเนี้ยครับ ห้าพันสามร้อย นะครับ ผ่อน ห้า ปีเครดิตดีออกรถได้เลยนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ราคาสด สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส กว้างขวางนั่งสบาย สนใจชมเช็คทดลองขับ ไมล์ประมาณ สองแสน กิโลเมตรนะครับ ไมล์ประมาณ สองแสน กิโลเมตร รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ใหญ่สวยกว้างนั่งสบาย ใครชอบเชฟโรเลตมาแล้วนะครับ อะไหล่หาได้ทั่วไปนะครับ มีอู่เยอะ มีอะไหล่แน่นอนนะครับ สำหรับเราก็คัดเช็คสวยๆมาฝากนะครับ สภาพนี้ราคานี้ถูกใจมาดูได้เลยครับ บอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมชอบมากๆนะครับ โดยส่วนตัวเพราะมันใหญ่ และด้วยสภาพและราคาก็ถือว่าน่าสนใจมากๆ ที่บ้านผมก็มีหนึ่งคันก็ใช้ปกติดูแลก็มีอะไหล่ทั่วไปครับ ใช้ง่าย ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ ชอบไม่ชอบ ใช่ไม่ใช่ หาความรู้หาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับโดยรวมรถสวยมากๆ พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน รับประกันการโอน สวยใหญ่นั่งสบายแน่นอนนะครับ เบาะคนขับฝั่งนู้นจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ แอร์สามแถวเย็นทั่วถึงสะดวกสบายแน่นอน รถครอบครัวรถอเนกประสงค์น่าใช้มากๆนะครับ ราคานี่บอกเลยว่าสุดคุ้มนะครับ ปี สองพันสิบสาม ด้วย อื้อหือ น่าสนใจสุดๆ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เตรียมงบออกรถนะครับ สำหรับผ่อนนะครับ ก็ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทโดยประมาณนะครับ สำหรับออกรถนะครับ แล้วก็ผ่อนไม่แรงครับ ก็ถ้าใครเข้าใจรับรองว่าแจ่มจริงๆนะครับ สำหรับคันนี้เบาะหลังพับได้นะครับ แถวสองแถวสามพับได้เลยครับ นอนได้ สายครอบครัวปิกนิกจัดไปครับ รับรองไม่ผิดหวัง คัดสวยๆมาฝากนะครับ หาข้อมูลได้ครับ ข้อมูลมีเยอะแยะทั่วไป มีทั้งกลุ่มออนไลน์ก็มีใน YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจชอบชมเช็คทดลองขับมินบุรีกรุงเทพ บ้านไกลไม่สะดวกเดินทางมีบริการจัดส่งครับ เครดิตดีก็ออกรถได้ครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ Chevrolet Trailblazer นะครับ ใหญ่จริงๆ กว้างมากๆนะครับ เครื่อง สองจุดแปด ดีเซลนะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ ปี สองพันสิบสาม เป็นตัวท็อป เบาะคนขับก็จะปรับไฟฟ้านะครับ สำหรับคันนี้ โดยรวมคือสวยครบ